ตอนนี้กำลังเตรียมของกันจะไปทำบุญจ้ะ
มือหนาแล้วรุ่นนี้
สวัสดีจ้า
เอาเนี่ยแถวนี้ข้าวเอาเนี่ยเอาใส่นี่
เดี๋ยวตักแถวแล้วก็ออกเลยเราใส่แกงมาให้มันเป็นเผาๆ จะไม่มีตั้ง
แม่นี่มันใส่ ตักน้ำยา
ตักน้ำยามาใส่ตรงนี้
ตรงหน้าที่มองเห็นนี่ก็จะเป็น บ้านโยมน้องสาว ตอนนี้ โยมก็กำลังเตรียมของ กันจะไปทำบุญ วันนี้จะมีพิธีทำบุญ สรงน้ำ คุณพ่อคุณแม่ วันนี้จะ จัดเป็นวันรวมญาติ
โทรผิดหรือเปล่าเนี่ย เราถามว่าใช่ยัดไหมเนี่ยใช่กันใช่เรายังว่าโทรผิดอีกแล้วว่ะโอ้
อ้าวก็ไม่เคยเห็นเบอร์เนาะ
เบอร์หนึ่งเลย เบอร์หนึ่งลงเลยข้าวเผาอันนี้สุดท้ายเนี่ย
อันสุดท้ายขนมหวานไง
อันนี้ขนมหวาน
สุดท้ายขนมหวาน
มาทางนี้นี่
จ้า ปามี่
ให้ลูกตาถ่ายรูป
ลูก
โอ้เล็บมือเล็บมือเลย
ลูกปูเป้
ปูเป้
หลานยายเป้า
หลานยายเป้า
อันนี้ชื่อพ่อปิ่น
เราก็ต้องลุกขึ้นมาหาแก้ว
อยู่นี่ก็โยมน้องชายคนขวามือก็โยมไพ คนซ้ายมือก็ โยมแดง
ก็ดีแต่ได้ไปทางรีสอร์ท
โอ้อีกตั้งนานได้อยู่ แล้วใครจะรับพระ
พระอ๋อ ตอนนี้พวก โยม น้องสาวน้องชาย กำลังจะเตรียมของไปทำบุญ วันนี้จะเป็นวัน รวมญาติ
เอาขนมจีนเหลือไปขายกันได้เยอะ
ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือโยมเนและก็ลูกชายจ้ะ
อายุไม่แบงค์500นะ
ไม่ยอมเจ๊กหล่อเลยเว้ย
อยากให้แลกไว้ ผู้ใดหัวใครอยู่หัวโต๊ะองค์นั้นเราได้แปด องค์ใดอยู่หลังโต๊ะได้ห้าโอ้ก็เป็นยังกับต่างกัน
เอายอดมันไม่ใช่เอาดอกไอ้หาเอ้ย ฮะ
ใบ ก้านใบอ่ะแหละก้านใบอ่ะเนี่ย
เอาเหมือนก้านมัน
เนี่ย
อยู่นี่ก็คือ หมู่ 6 บ้านทับพริก ตำบลทับพริกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว หมู่บ้านนี้เมื่อก่อนนี้มีเป็นหมู่บ้านเดียวกันก็เลยมาแยกออกอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่ 6จ้ะ บ้านทับพริกหมู่ 6 ตำบลทับพริกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้ะ ที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือ โรงเรียนสับปทุมบ้านซับพริก ตำบลซับพริกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้ะ วันนี้วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2565 ตรงกับ วันแรม 15 ค่ำเดือน 4 วันนี้จะเป็นวัน รวมญาติ ส่งน้ำ อัฐิ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า ตอนนี้ช่วงนี้กำลัง เตรียมงานกันอยู่จ้ะ
บอกให้ไปบอกหวยแต่เมื่อคืนนี่นะเว้นไป
บอกแล้วบอกไม่ยัง
ยามีชีวิตอยู่เราเขียนเป็นยาไปสอบ ซื้อหวยนะ
โอ้ยเจ้าฝันเห็นแม่เลยพูดถึงหวยเลย ก็ถึงก็เลยนะฝันเห็นเราก็ต้องซื้อ
ถ้าเราอยู่เป็นคนเราไปคือก็ทำ
ชอบเลยแท้
ขอบคุณว่า
กินเมื่อไหร่ไม่ได้กินหลายปีแล้ว
มา บอกเขาจักโมง บอก
อันนี้ก็เหมือน
แดงเอา ดอกไม้สดมาสักสองกำ เอาไอ้นั่นก็ได้ไอ้
ยูทูบธรรมดาเขานี่แหละแบบว่านั้น
ไอ้นั่น
อาจารย์
กล้วยไม้นะ
ใช่ไหมบอก
พระอาจารย์นิกร
นี่จะเอาอย่างร้าน
ประเทศลาวแต่เพิ่นอยู่
เอาอย่างร้าน แล้วก็จะมีของสี
อย่างละอัน
ไม้รุดอันนี้จะลุกมาบ้างเดี๋ยว
ลูกสองดอกแล้ว
ที่สองครับ
เออไม่แล้ว หามองเสียบก็ได้รุดแล้วนะ เมื่อวานนี้เขาจะหามองเสียบอยู่ หามองเสียบเจอเออต้องไฟเราก็
วันตั้งขึ้นเมื่อวานนี้บ่
เราลองเบิ่งได้ครับลองฟังดูแล้ว
ว่าดีเลยยังฝนตก
มันจะฝนตกแล้ว
นี่จะมาเจ็ดโมงเลย โอ้เนี่ยเห็นแล้ว
ลูกไปจ่อยนะพวกนี้
มีที่ออกแล้วเนาะ
เอาไว้ เด็กขึ้นมาที่แดง เอาก็ไป เอาอันกลาง
เดี๋ยวเอาเด็ นี่บ่ มา ออกมาคน ออกมา
เอา
คนตายอยู่
ที่ตั้งเทียน
เอาตะพลมาบ่จะดู
โทรไปให้พี่จอยบอกแล้ว
เทียน
อันนี้บ่
เดี๋ยวบ่มาเดี๋ยวตะพันเราเครียดเอาเด้ ยามอยู่ดงมันกันถึกกันดีแท้ ยามไปยิงหมูกยิงฟานในป่าพุ่นนะ
ครับผมนะ
เออหมดเท่านั้นแล้ว นักล่านำกันเนาะ
ในพาร์ทเนาะ
เทียนนี่ก็ได้ ขายเยอะ
อย่ามองไป
ว่าที่ท้ายถึงไม่
คิดง่าย อย่ามองคนนี้ ไปมีเนี่ย
อยู่บ้านหมดแล้ว
เบิ่งใน งามหนึ่งตาดิ
อย่ามอง ดูไป
เอานี้
ไปซอกหาง
ขาออกขาแล้วก็ได้เอาใส่แล้วมั้ง
ไปครับอาจารย์สี่มาเนี่ยเอาเพิ่นลงทุนเลยวะ
เออเพิ่นลงทุนไป
ลงทุนก่อนนะ
บ่ได้เอามา
เรื่องมา
บ่ได้พกทาบ่ได้ทาแล้วพันเดี๋ยวมอง
อาจารย์สี่องค์หนึ่งบ่
เออ บ้านเรามีสามองค์เลย มีมนต์อาจารย์สี่องค์หนึ่ง องค์เลยพูดนั่งหน้าเนี่ย อาจารย์สี่องค์อาจารย์เบิ้ม
อาจารย์สีนั่งหน้าเนาะ
โอ้อาจารย์สี่ได้800ได้เนี่ย
อาวุโส
เออสองละ800อะไรเนี่ยโอ้โหนะ เออสองละ500
เพิ่นยังกำหนดให้แค่200เอง ผมบอกว่า
โอ้แต่บ้านเฮาทุกมื้อนี้นี่ ไองานศพนี่เพิ่นได้หลายเด้อเนาะ
หลายแล้วโอ้ได้เป็นกอบเป็นกำ ได้เป็นกอบเป็นกำเลยดิ
พลังงาน
องค์ละ1,500แล้ว
ของซอกคืนนึงก็10กว่าก็มีเนาะ
ตายซ้อนๆกันดูๆเนาะ
เก้าจะว่านะ
อะไรด้วยจริง
ตอนนี้พวกญาติๆกำลังทยอยมากัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่โบแม่จ้อยจะลูกเลยแม่มันก็จ้อย
แม่ก็จ่อย
โอ้
โอ้ใส่ไม่ได้ออกไปใส่จ่อยวัดเลย โรคโควิด
โดนกักโต
แล้วระบบมัน แล้วละ โอ้ยพอ8 ตันอยู่วะ
ล็อกบอกน้อยๆเสือ8 ตัน
โอ้ เขาได้กัน3 ไร่9 ตันกว่า
เจ้าเฮ็ดหัวหน้าเอา3 ไร่ 12 ตันเลย
ค่อยก็ว่าจะสั้นเลยปลูกไว้อยู่นะ
วันนี้วันที่ 1 เมษายน พศ 2565 ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 4 ช่วงนี้พวก ญาติญาติกำลังเตรียมงานกันเพื่อจะทำพิธี ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณ โยมคุณพ่อพันธ์จันทคำแสงโยม คุณแม่สุพรรณจันทคำแสง โยมนันทาจันทคำแสงโยมสำราญจันทคำแสง ตอนนี้พวกโยม น้องทั้งหลายเตรียมสถานที่ที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ โยม พ่อโยมแม่ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวว่าตามลุงนะ เงียบเงียบ ขอแม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และเทวดา และเทวดาทุกหมู่เรา จงมา
เอาทำไมจะห่ออย่างนั้นน่ะ
เอาว่าใหม่ ขอแม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และเทวดาทุกหมู่เหล่า จงมาเป็นพยาน ข้าพเจ้าชื่อ ชื่อใครชื่อมัน เทวา กันตวา ที่ยุง ขอเทพเจ้าจงเล่าขาน โยมคุณพ่อสุพรรณจันทคำแสง โยมคุณแม่สุพรรณจันทคำแสง โยมนางนันทาจันทคำแสง นางสำราญจันทคำแสง ถ้ายังไม่ทราบ ข่าวสารการบุญนี้ ขอเทพเจ้าจงเล่าขาน ขอให้ท่านเหล่านั้น จงได้รับทราบ เมื่อทราบแล้ว จงอนุโมทนา กุศลผลบุญ สาธุ เข้ามาปักทีละคน